คนที่เป็นผู้ก่อตั้งคนคิดแอปพลิเคชันนะครับ คนที่สร้างมาเนี่ยสร้างเพื่ออะไรนะครับ วันนี้จะเป็นคำตอบนะครับ แล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สิ่งที่เรากำลังจะทำเนี่ยมันคืออะไร แล้วมันจะเป็นภาพไหน แล้วเราจะได้เงินยังไงพอดีผมเพิ่งทำวิดีโอเสร็จนะครับ ให้ทีมทำวิดีโอเสร็จ รบกวนเปิดวิดีโอนิดหนึ่งนะครับ
คนเนี้ยชื่อบอลติดโซเชียลมากๆ วันๆไม่ทำอะไรนอกจากกดโทรศัพท์ แต่บอลกลับมีคุณภาพชีวิตที่ดีเวอร์ ขับรถเปิดประทุน ใช้แบรนด์เนม กินหรูอยู่สบาย ได้เที่ยวรอบโลก เพราะอะไรน่ะเหรอ มีอยู่วันหนึ่ง ระหว่างที่บอลท่องโลกออนไลน์ เขาบังเอิญไปเจอคลิปแนะนำ Publisher App บอลดูจนจบ แต่ทำไม่จบแค่นั้น เพราะท้ายคลิปบอกว่าคุณสามารถสร้างธุรกิจผ่าน Publisher App ได้ง่ายๆ บอลสนใจแล้วทำการคลิกลิงก์ทันที หลังจากวันนั้นการท่องโลกออนไลน์ของบอลก็เปลี่ยนไป ว่าแต่บอลสร้างรายได้จาก Publisher App ได้ยังไง ผมจะเล่าให้ฟังครับ Publisher App ที่ว่านี้เป็น social commerce ในยุค New Normal ที่มากกว่า e-commerce ทั่วไป ครอบคลุมไม่ใช่เพียงแค่สินค้า แต่ยังรวมบริการโรงแรม สายการบิน หนังสือ อาหาร เรียกได้ว่าครอบคลุมทุกการใช้ชีวิต บอลได้เลือกสินค้าและบริการของ Publisher App ที่เขาสนใจ แล้วนำลิงก์จาก Publisher App ไปโพสต์ผ่านโซเชียลของตัวเอง ทั้งใน Facebook YouTube Instagram TikTok รวมถึงเว็บไซต์ อยู่มาวันหนึ่ง เกตนั่งดูคลิปใน Facebook ไถไปไถมา ดันมาเจอโพสต์ของบอลที่ลงขายคอลลาเจน เกตสนใจแล้วสั่งซื้อผ่านลิงก์ของบอลทันที หลังจากเกตชำระเงินเรียบร้อย บอลจะได้คอมมิชชั่นจากการขายโอนเข้าบัญชีแบบอัตโนมัติ เช้าวันต่อมา ฟลุกกำลังหาที่พักในภูเก็ตเลย search หาทาง Google เผอิญไปเจอโพสต์แนะนำที่พักของบอล ฟลุกคลิกเข้าไปดู จากนั้นทำการจองที่พักแล้วชำระเงิน คอมมิชชั่นก็โอนเข้าบัญชีของบอลอีก บ่ายวันเดียวกัน เอกำลังเล่น TikTok ตามปกติเหมือนทุกๆวัน จนไปเจอโพสต์ของบอลที่ขายเครื่องสำอางจบปัญหาสิว เอสนใจ กดเข้าลิงก์ทำการสั่งซื้อแล้วชำระเงิน บอลก็จะได้คอมมิชชั่นเพิ่มขึ้นอีก สรุปคือ ถ้าเต้ซื้อจักรยานไฟฟ้าผ่านลิงก์ของบอลทางเว็บไซต์ อาร์มซื้อแผ่นเกมผ่านลิงก์ของบอลทาง YouTube ต้น ซื้อหนังสือผ่านลิงก์ของบอลทาง Instagram ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหน บอลก็จะได้คอมมิชชั่นในทุกยอดการสั่งซื้อ ยิ่งคนเข้าไปสั่งซื้อผ่านลิงก์ของบอลมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งได้ค่าตอบแทนมากเท่านั้น นี่แหละต้นเหตุที่ทำให้ชีวิตของบอลดีดี สามารถสร้างรายได้เร็วที่สุดในยุคนี้ โดยไม่ต้องออกจากบ้านแม้แต่ก้าวเดียว ที่สำคัญคือทำได้ง่ายมาก ใช้แค่โทรศัพท์เครื่องเดียวก็ได้ละ สนใจสร้างธุรกิจผ่าน Publisher App คลิกเลย
โอเค ShopGenix นะครับ
อ่า
ทีนี้เนี่ยผมจะขยายความนิดนึงนะครับ เราจะเรียกสิ่งนี้ว่า Publisher App นะครับ ShopGenix เนี่ยเป็นหนึ่งใน Publisher App นะครับ ซึ่งในต่างประเทศเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยในต่างประเทศเนี่ยมีบริษัทประเภทนี้อยู่นะฮะ โดยเฉพาะในอเมริกานะฮะ ในอินเดีย มีนะครับประเภทนี้นะครับซึ่งผมกล้าพูดว่าบริษัทเหล่านี้นะฮะที่อยู่ในต่างประเทศเนี่ยมูลค่าแต่ของแต่ละบริษัทไม่มีบริษัทไหนเลยนะครับที่มีมูลค่าต่ำกว่า 10,000 ล้านบาทนะครับ ไม่มีบริษัทไหนเลยที่ทำแบบ Publisher App แล้วมีรายได้ไม่มีมูลค่าบริษัทต่ำกว่า 10,000 ล้านบาทไม่มีนะฮะอย่างเช่นมีโชว์ในประเทศอินเดียนะฮะล่าสุดก็เพิ่ง raise fund ไปนะครับได้เงินมาประมาณ10,000 กว่าล้านนะครับเขาตีมูลค่าบริษัทอยู่ที่ 60,000 กว่าล้านบาทนะฮะในประเทศอินเดียชื่อแอปว่ามีโชว์นะฮะก็คือทำแบบนี้เหมือนกันนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ผมมาศึกษาแบบพวกนี้มานานแล้วเราก็เป็นเบื้องหลังในการทำแอปให้กับหลายบริษัทมากนะฮะหลายบริษัทมากเราเป็นอย่างเช่น AR สแกนนะที่เราเคยทำเอาสินค้ามาแล้วสแกนปุ๊บแล้วมี3มิติขึ้นมาอะไรเงี้ยเราก็ทำให้กับหลายที่เหมือนกันนะฮะเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ย เรามีเครื่องมือแบบนี้แล้วก็ศึกษาพบมาแล้วว่าแล้วก็ผมก็เลยเริ่มคุยนะฮะกับพวก Shopee เอง Lazada เองแล้วก็เราก็จะทำพวกนี้ซึ่งหลายคน Agoda ก็เข้ามาร่วมเป็น partner ตรงนี้ใช้เวลาดีลมาก็น่าจะเกือบ ปีครึ่งแล้วน่าจะประมาณเกือบปีครึ่งแล้วแล้วผมกล้าพูดว่าในกลุ่มนะฮะ ในกลุ่ม อาเซียนเนี่ยก็คือประเทศไทยประเทศลาวอินโดนีเซียลาวกัมพูชาสิงคโปร์ยังไม่มีแอปแบบนี้เลยที่เพื่อนเราซื้อของ อะไรก็ได้ในอีคอมเมิร์ซ ไอเราซื้อของแล้วได้ตังค์คืนมีแต่ถ้าเพื่อนเราได้ซื้อของเนี่ยแล้วเราได้ตังค์คืนด้วยไม่มี ในอาเซียนไม่มีเลย ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับแล้วเจอกันครับ